สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yummy by Thanya นะคะ วันนี้ ตำมาม่าทะเลกันเลยนะคะ มีกุ้งมีปลาหมึกสายค่ะ แล้วก็มีปูอัด เผ็ดแซ่บๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าด้วยนะคะ แล้วก็พริก ใส่เยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีนี่นะคะมาม่าค่ะตำมาม่าทะเลนะคะ แล้วดูนะคะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ น่ากินมากค่ะ มานะคะเพื่อนๆ กินด้วยกันค่ะ นี่ แซ่บค่ะ ปลาหมึกสายกับปูอัดนะคะ อร่อยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาอร่อยด้วยกันนะคะ มาม่า อร่อยมากค่ะ แซ่บ กุ้งค่ะ นี่เพิ่งจะตำครั้งแรกนะคะ มาม่า ยังไม่เคยกินเลยค่ะ แต่อร่อยมากนะคะ ปกติจะเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ แต่พอเราได้ทำคลิปแล้ว ทุกวันนี้ทำได้เยอะเลยค่ะ กับข้าว เผ็ดแซ่บค่ะ กุ้ง เผ็ดสุดยอดค่ะ ว้าว เผ็ด วันนี้จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่า เครื่องบินที่ฝรั่งเศสเนี่ย ตอนนี้เขากำลังบินตรวจสอบอยู่ค่ะ แล้ววันที่ 11 นี้ก็จะเปิดแล้ว เราก็จะได้ทำงานแล้วเหมือนกันนะคะ หลังจากที่กักตัวมา น่าจะเกือบ 2 เดือนแล้วค่ะที่นี่ เผ็ดมากค่ะ ว้าว เผ็ดสุดยอดเลยค่ะ กุ้ง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยค่ะ ว้าว เผ็ดเผ็ดค่ะ ว้าว น้ำกระเด็นเข้าจมูก โอเคค่ะเพื่อนๆ ไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ เผ็ดมาก ถ้ายังไง ฝากกดกิฟต์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดคอมเมนต์แล้วกดไลค์ให้แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้เผ็ดมากๆ แล้วก็ แซ่บมากๆด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ